ว้าว วันนี้พี่บอยรับบทตำรวจนะคะ
หูดีมาก
ตำรวจหนุ่ม ตำรวจหนุ่มแห่งบ้านใจเกินร้อยค่ะ
ตำรวจในอุดมคติเลยอ่ะแบบนี้แหละ
เอ้ย ทำไมไม่มีพุงอ่ะ ไม่เคยเห็นตำรวจหุ่นเพรียวขนาดนี้มาก่อนเลย
ตำรวจในบ้านเลยอ่ะในยอดแหวน
ทำไมตำรวจไม่มีพุงคะ
ตำรวจเพิ่งได้รับตำแหน่งใหม่
ตำรวจไหมเฮ้ยเฮ้ย
ที่ที่หนึ่งก่อนเขาเข้าไปจะรายงานก่อเรื่องสั่งงาน สั่งตั้งด่านอย่างนั้นสิเรื่องสำคัญน่ะคือคนร้องเรียนเรื่องเกี่ยวกับเรื่องหมอลำเรื่องเสียงดังสถานี
ว้าว เว้ย
บ่ได้คณะใดก็เรื่อง
ดูดีมาก
บัดนี้มีพนักงาน
จริง
ไปบักอ่ามันสิส่งอ่ามันสิส่งอะ
อืม
ส่งเรียนต่อไปเลย
อดีจ้าอาม
อ่ามื้อนี้บ่ได้ใส่ชุดตรวจครับบ่ได้ใส่ชุดชุดตรวจ
อันนี้
สารวัตร
จราจรปะคะ
สารวัตรผู้กัน
ครับมื้อนี้อั่นใส่ใส่ชุด
เขาชื่อว่าสารวัตรผู้กันนะ
ข้างหลังเด
สารวัตรผู้กันเด้อ
มื้อนี้บ่ได้ใส่ชุดตรวจมื้อนี้ใส่
สารวัตรผู้กัน
อ่ะฮะ
ใส่ชุดทำงานใส่ใส่ชุดอันใส่ชุดใส่ชุดลำลองบ่ว่ามื้อนี้
โอ้ โอ้ยพี่บอย
รับบทตำรวจพี่น้อง รับบทตำรวจ คือตำราเนี่ยคือตำรวจ
ตำรวจนะ ขอดูแก๊งตำรวจหน่อยค่ะ ขอดูแก๊งตำรวจหน่อยค่ะ
ไม่ไม่ตำรวจแจ้งตำรวจเนี่ยครับแจ้งตำรวจ
ว้าว ว้าว
ๆมีเสือวินบอ
มีมี
นี่ตัวเดียว
ตำรวจอาร์ม ตำรวจวี ตำรวจนิว แล้วก็ตำรวจเจมส์บอนด์นะ
มาใส่มาใส่ให้มันแบบ หลากหลาย
เห็นตำรวจแล้วอยากถือจับให้
จับไปยัง
เอา
ใส่
จับฉันแน่ <laughs> เห็นตำรวจแล้วจับฉันแน่
อันนี้ตำรวจอา อันนี้ตำรวจจราจร
จ้า
ดาบซี่ใส่ดาบซี่อ่ะ
โอ้ยยังเหลืออีกผู้หนึ่ง
จ้า
เหลือดาบซี
บอล
ใจยอด
ดาบยอดดาบดาบยอดดาบยอด
หมายว่าจับเข้า
เดี๋ยวก่อนพี่อาร์ต ว่าดีให้ อ่าอันนี้ผู้พันบอยเหรอคะ เอ้ย
กูใส่กลับไปเลยว่างูเล่นจับ
เดี๋ยว <laughs>
งูเล่นจับพ่อมาขุดคว้างแหม
เมสซี่ เอาแม่คือข้อมู
ว่าว่ามันคือจุดงูเลี้ยงจับมาคนคว้างแมว ตัวเองว่าพระราชคนคนคว้างแหม
อ่า
เมย์เดี๋ยวได้เยอะได้หละใส่หมวกหมวกเด้
หมวกแม่อยู่ไหนอ่ะ แม่ใส่หมวกก่อน ไปยืนเฮี้ยงกันดูว่าคือกันบ่บัดนี้ คือกันบ่ แก๊งตำรวจโอลหม่านนะ
เจ้าเอาน้ำคนแล้วทุกคนที่ทำหาเจ้า
โอ้
เดี๋ยวเป็นยังก่อน
อือหือ
ตำรวจ
สารวัตร
ใส่หมวก
หนาวใหญ่กว่าหมวกเลย
ไม่ใส่หมวกแล้วเหมือนมากพี่บอย
มาแกตำรวจไป
สะอ่อนอายเจ้าของเด้อบ่ค่ะใส่ชุดใดก็คือเบิร์ด โอ้
ว่าไง เออนั่นคือแค่ทัน
อันนี้ฉากแรกนะ
ไปแม่ไปเตรียมแม่ยศแค่จ้าเฮ้ย
อีกเพลงหนึ่งคุณ
แม่ standby เชีย
Standby standby
แม่จะต้องร้องเรียนเบื้องเรียนเบื้องเรียนแลนแลนแลนร้องแลนของบ้าน
เรียนดูเรียนดู
แลนมาไล่งานโตแม่
อ่า
เสียง
เอากระลูกเสียแม่กันยังไง นี่เก่งของก้า
ช้าง
<laughs>
กับผม ดาบดาบดาบไม่รู้จะเรียกกูไหน ดาบตำรวจสี่ ใจเกินร้อยขอรายงานตัวครับ สารวัตร มา
แม่
เขาเขาลบเขาลบสารวัตรนะ
พอนี่ทำให้หมวก วันพันลูก
ใส่หมวกหนาไปใหญ่ก็หมวกไง
ทำความเคารพไป สารวัตรนะเพื่อนนี่แท้
นี่จบเพลงนี้มันมันมันจะขึ้นเพลงนี้นั่นแล้วนะเพลงข้อฉากเลยนะ
ยศแค่จ้าเข้าไปแล้ว
บอกเขาดูนี่มันแตงไหน
ไปค่ะแก๊งตำรวจวุ่นวาย ตำรวจวุ่นวายกับซุ้มยาดองโอลหม่านค่ะ
มันสองฉากดิ
อืมอันนี้แก๊งยาดองนะคะ อะไรแม่ เออ อันนี้แก๊งสาวยาดอง
ถอดตุ้มหูไว้ดีกว่ามันค่อยแบบ
อุ้ยฉันฉันลืมแมน สิอันล่างผมออกอยู่
ไปรัก
แม่กินอะไร
ของไผ่ก่อนของไผ่ของไผ่ของไผ่ไอ้ใดไอ้บอยเรียกกันอ่ะ กินอะไรผมว่ากวนเสีย กินเนี่ย
ปลา
แม่ค่ะอีอีนิกีกับพี่นะ
อืม ความโอลหม่านเกิดขึ้นแล้วค่ะพี่น้อง ยาวไปยาวไปครับ